สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ มื้อนี้สาวมาลีขาเลาะ บ่ทันได้พาไปเลาะดอกค่ะพี่น้องพามากินข้าวกันค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ซุปบักเขือหรือตำบักเขือนะคะพี่น้อง กับอัน ไข่นกกระทาค่ะพี่น้อง ค่ะก็มีหลายอย่างนะคะพี่น้องครับแก้ม พอดีสาวมาลีไปหนึ่งอ่านไปตลาดค่ะพี่น้องไปหนึ่งข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง กากหมูน้ำนะคะพี่น้อง ซื้อกากหมูร้านไทยมาค่ะ เดี๋ยว แซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องเลย ข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งข้าวเหนียวว่าหั่น ร้อนห่อนๆเลยค่ะพี่น้องเลย เพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้วค่ะพี่น้องซุปบักเขือ เพิ่นเอิ้นถ้าคนไทยเฮาก็ คนลาวคนอีสานเราก็เอิ้น ตำบักเขือหรือว่าจั่งใดล่ะค่ะพี่น้อง แต่บ้านสาวมะลิก็เอิ้นตำบักเขือนั่นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บๆอืม อร่อยค่ะพี่น้อง นะ แก้มไข่นกกระทาค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเหมือนกันค่ะ อร่อย ข้าวเหนียวร้อนๆอยู่เลยค่ะพี่น้องเอ้ย บ้านสาวมะลิอั่น บ่มีแนวหนึ่งค่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปซื้อเตาแก๊สมาค่ะพี่น้องแต่ใช้ไฟฟ้าอิหยังอั่นไฟดับดุค่ะน้อง โอ้แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย เผ็ดพอดีเอ้าว่าแล้วพริก หวานเนาะ ผักกาด เพิ่นว่ากับผักกาด โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง ตำมะเขือ กับผักกาดว่ะ อร่อยอยู่ค่ะ บ้านเราบ่อึดจ้ะพี่น้องเอ้ย มะเขือ ตัวนี้บ่ค่อยมีค่ะพี่น้อง เราต้องไปร้านไทยอยู่ดีค่ะ ร้านคนจีนเพิ่นเอาของไทยมาขายล่ะค่ะพี่น้อง ก็หลายค่ะพี่น้อง พอได้กินอยู่ สิบกว่าหน่วยก็ร้อยกว่าบาทนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อืม ไข่ ไข่ไก่ค่ะ อันมันที่ต้ม หลายหน่วยค่ะพี่น้อง เอาตำใส่น้ำค่ะ มันบ่สะใจพี่น้องเลย เอาช้อนตักเอาซะ ช้อนตักแซ่บๆ เอาไป ฮ้อนเลยพี่น้องเลย เอาไข่ใส่จังหน่อย อืม เราเดี๋ยวนอนมา จิ้มอะไร อืม โอ้หอมเปรย์กับนี้แบบหน่อย กับหอมเปรย์บ่ หอมเปรย์กับตำบักเขือพี่น้องเอ้ย เข้ากันคัก อืม หอมค่ะ บ้านเฮาบ่อยากก็พี่น้องเอ้ยบักเขือ อยู่นี่มีซื้อกินก็ดีแล้วค่ะค่ะบางบางมื้อก็ไปหาก็บ่มีนะคะพี่น้องไปเบิ่งก็บ่มี วันนี้ก็ต้องไปเกาหลงเซ็งค่ะพี่น้อง ก็ไกลไปอีกนะคะ ไปทำวันนี้นั่งรถไปเกาหลงเซ็งก็ เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนั่ง ครึ่งชั่วโมงค่ะค่ะเขารถติดก็เลยนั่งค่ะ หมองคนไทยอยู่หลายๆค่ะพี่น้อง ก็เนินเกาหลงเซ็งค่ะ มันมีเบิดทุกอย่างค่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถามมันก็บ่ค่อยจะไปไกลหรอก บ่ค่อยได้ไปเท่าใดค่ะถ้ามันครบนะ เพราะว่าตลาดว่านใจก็มีค่ะพี่น้องงานใจถุงละว่านก็มีอยู่ของสามนี้อยู่ แต่ว่ายังว่าล่ะค่ะ ไปตะเว้นไปแต่เช้าก็ได้ค่ะพี่น้องเอ้ยแต่ไปสายก็บ่มีแล้วค่ะอิหยังก็ช่าง ตั้งแต่ไปศพอืม เพิ่นลงของใหม่ก็ได้ค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ข้าวเหนียว แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินโดนแล้วแต่ก็บ่ค่อยเผ็ดดอกค่ะพี่น้อง อืม อร่อย เอางั้นไม่เรียกว่าจะเอา พริกดิบมากลับบางหันลืม ตู้เย็นค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ไฟอยู่ซื่อก็ตกลงซื่อค่ะพี่น้อง มันจะก็มืดไป อร่อย แซ่บก่อนไปทำงานกับพี่น้อง พอดีอั่น หน้าบ้านมีแขกมาเที่ยง มาหกคนว่าซั่น เธอมาแต่เช้าเด้อ ก็เที่ยงคือเก่ากันเนาะ อืม โอ้ยจะคำ อืม ก็เผ็ดตัวแรกเนี่ย อย่าลืมเอาพริกมากับ อร่อยค่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินโดนอร่อย อืม อันนี้แค่ไหนเยอะเนี่ย บ้านยังเอิ้นอีหยังบุ อือ มันยากค่ะพี่น้องไม่เห็นเนาะเอาใส่จานซะนี่ นี่มันค่อยเห็นมา เดี๋ยวหน่อยเดียวแค่นี้ ไม่จะตัว อร่อยเนาะ อืมกินกับหยังก็แซ่บ เอาหยังน้อมากับ เอานี่บ่ หอมปีคือเก่า อืม อร่อยเนี่ย ย่านพายุมาเด้อพี่น้องเอ้ย สองสามมื้อเบิ่งข่าว เอาไว้ก่อนเอาไข่มาใส่ ไข่นกกระทาพี่น้องเอ้ย บ้านนี้หลายนะคะพี่น้องไข่นกกระทาถูกพร้อม ข้าวเหนียว แบบปั่นหมดเลย อืม อร่อยนะ อิ่ม กินมาเบิดก็เอาไป ห่อไปกินที่ทำงานเนาะ ส่วนมากสาวมะลิกินบ่ค่อยเบิดก็ห่อไปทำงานน่ะค่ะ อืม แซ่บกัน น้ำมือกับข้าวหอย หวาน แซ่บแซ่บ อิ่มได้ไปไปทำงานได้แล้วค่ะพี่น้องเอ้ย แค่อะไรจีกันเนาะ อร่อยหวาน หวานหวานสมสม สามวันนี้ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะพี่น้อง ป้าไปทำงานค่ะพี่น้องเอ้ย ค่ะจังไรสาวมารีขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและหมู่และเพื่อนเพื่อนที่อยู่ ในฮ่องกงหรือต่างประเทศนะคะ ที่เบิ่งสาวมารีนะคะ ถ้าจังไรชอบคลิปของสาวมารีก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้อง คอยจบอ่านคอยอ่านกด ซับสไครบ์ ให้นำในเด้อค่ะพี่น้องค่ะสาวมารีสิได้มีกำลังใจเฮ็ดให้คลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะเฮ็ดจังไดคนมันชอบเฮ็ดแบบนี้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ